ครับ พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้จักสิเฮ็ดอิหยังตื่นเช้ามามาหดผักหดหัวหดสวน มาพ้อกันอีกแล้วครับลูกอีสานพรานจำเป็น มื้อนี้ วันหยุด บ่ได้เฮ็ดงานครับผม ตื่นมาหดสวนแล้วก็เดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งชมสวนจักคราวเนาะครับเนาะ ชมสวนจักคราว เป็นมื้อนี้สิเฮ็ดคลิปสั้นๆครับผมโดนแล้วบ่ได้ลงคลิปครับผม มาครับ ไปเบิ่งกัน นี่ครับผม ต้นชมพู่ตอนมา ไปเฮ็ดงานอยู่โรงงานเห็นต้นก็เลยถ่ายมา ก็เลยตอนมาก็เลยถ่ายพี่น้องพ่อแม่พี่น้องเบิ่งนี่ล่ะนี่กกผักขะเม็กครับผม ต้นชมพู่ก็มีอยู่4ต้น กกผักขะเม็กก็กำลังยอดกำลังงามเลยกำลังพอกินครับผม ไปครับผม เบิ่งต่อไป นี่ก็เป็น กะเพราครับผมเป็นแถว อยากกินอิหยังปลูกกินเพิ่นว่าพ่อหลวง กินทุกอย่างที่ปลูกปลูกทุกอย่างที่เจ้าของกินว่าซั่นเหลือกินก็ขาย บ่ขายก็แจกครับผมนี่บักพริกกำลังงามเลยครับผม นี่ครับ บางต้นก็งามบางต้นก็ ตายไปก็มีครับผม นี่กำลังออกหน่วยครับผม พริก พอได้กินครับผม อันนี้ก็เป็นผัก เพิ่นว่าอิหยังล่ะ บักตูมมาเลบ่หรือสะเดาอินโดบ่ฮู้จักเพิ่นเอิ้นอิหยังบุผมก็บ่รู้คือกัน แต่ว่ากินกับก้อยกับลาบแซ่บครับผม ไปครับ นี่ก็เป็นผักแป้น ผักแป้นครับผม แป้น พอได้กินกับตำส้ม อันนี้ก็เป็นไอ้ผักชีใบเลื่อยปลูกไว้ ปลอดสารพิษปลอดสารเคมีครับผมบ่ได้ใส่ ยาฆ่าแมลงบ่ได้ใส่หยังดอก แต่ก็ปุ๋ยเคมีก็ใส่อยู่ แต่บ่ได้ใส่หลาย ส่วนมากสิใส่ขี้งัวแล้วก็ ขี้หนูปุ๋ยขี้หนูครับผม เอามาจากฟาร์ม หนูที่เลี้ยงไว้ ก็มี ตะไคร้ครับผมพอได้ใส่ ตะไคร้ใบมะกรูดข่าก็มีครับผม ครบวงจร ไปครับผมไปต่อกันนี่ครับผม อันนี้เป็น กวางตุ้งครับผมกวางตุ้งดอก ปลูกไว้แปลงหนึ่ง ปลูกไว้ เหลือกินก็แจกอีกคือเก่าครับบ่ได้ขายจักเทื่อดอก แบ่งปันในหมู่บ้าน หมู่บ้านอยู่นี่30กว่าหลัง แบ่งปันกันไปครับผม นี่กำลังงามเลยครับผมกำลังติดดอกกำลังสิออกดอกกำลังสิพอตัดแล้วล่ะครับนี่ กวางตุ้งครับผมกวางตุ้งดอก นี่ผักขมครับผักขมใหญ่ ผักขมใหญ่บักอย่างงาม บักพริกบักเขือ พอได้กินจนต้นตายหมดแล้วครับ อันนี้เป็นผักขาครับผม ผักขา ก็ปลูกไว้โดนแล้วครับเก็บกินอยู่เรื่อยๆอยู่แกงใส่หน่อไม้แหน่กินกับตำบักหุ่งแหน่กินกับป่นแหน่กินกับน้ำพริกแหน่นี่ครับผักขี้เหล็กก็มีครับผมอยู่นำกันเขาเพิ่นว่าเข้ากันปานกิ่งผักขากับง่าขี้เหล็กเห็นบ่เพิ่นว่าคำเว้าผู้เฒ่าเพิ่นว่ากิ่งผักขากับง่าขี้เหล็กอยู่นำกันครับผม นี่ก็ผักขมใหญ่ครับผม บ่ตัดนี่บักถั่ว บักถั่วกำลัง สิ ขึ้นเครือครับผมสิลามเครือแล้ว มาทางนี้ก็เป็น บักพริกอีกคือเก่าครับผม นี่ก็เป็น มะระครับผม นี่ มะระเด้อครับเด้อเอามาปลูกไว้ ปลูกแบบ ผสมผสานนะครับเด้อมีสังเกตเห็นบ่ครับมีฮอดบักแตงโม มีฮอดบักถั่วมีฮอดมะระอยู่นำกันครับผมนี่ นี่แตงโมก็มีแตงโมมันก็สิลาม เครือไปอยู่ต่ำๆเครือมันก็สิต่ำแตงโมบักถั่วกับมะระมันก็สิขึ้นมา ขึ้นสูงแหน่เลื่อยลามเครือขึ้นมา ปลูก3อย่าง ในแปลงเดียวครับผมในหลุมเดียว ปลูก 3 in 1 ครับผมเขาเอิ้น 3 in 1 ปลูกหลายก็ได้กินหลายว่าซั่น เหลือกินก็แจกคือเก่าครับผม นี่ก็พริกครับผมกำลังลงใหม่ ก็มีหม้องนี้ก็เป็นถั่วพูกำลังขึ้น พริกปลูกใหม่นี่ก็ถั่วพูครับผมนี่ น้อยๆนี่กำลังขึ้นครับผม ขยับมาทางนี้ครับผม ขยับมาทางนี้ก็มีบวบครับผม นี่ครับ บวบกำลัง ลามเครือขึ้น ข้างครับนี่ก็ไม้ไผ่ เอามาเฮ็ดข้าง นี่ก็แตงโมอีกครับผมลูกสาวมาปลูกบักบวบกับแตงโมลูกสาวปลูกไว้ เอา มีโอกาสได้กินครับผม นี่อีกอย่างหนึ่งครับผม นี่ดอก ต้นสลิด ดอกสลิด หรือบ้านคนอีสานบ้านเฮาเพิ่นเอิ้นดอกขิกครับผม ดอกขิกดอกขจรแล้วแต่เพิ่นสิเอิ้นคันภาษาไทยเพิ่นก็เอิ้นดอกสลิดดอกขจรแล้วแต่เพิ่นสิเอิ้นผมก็เอิ้นแต่ว่าดอกขิกนี่ล่ะ นี่ นี่แหละครับ เดี๋ยวมันก็ขึ้นมาก็สิ ออกดอกให้กิน มีหน่วยก็กินนี่ก็อีกเงาหนึ่งครับ ดอกขิก ผักขิก ผักขิกพอได้ใส่อ่อม ใส่แกงเลียงใส่ ดอกลวกน้ำร้อนดีๆแล้วก็มาใส่ยำก็ได้ครับผมแล้วแต่ผู้มักเนาะครับเนาะ <coughs> มันก็จะรกแหน่ครับผมป่าหญ้าบ่ทันได้ตัด บ่ทันได้โศกออก อันนี้ก็เป็น เสาวรสครับผม นี่เสาวรส เสาวรสหรือบ้านเฮาก็เอิ้นบักกะทกรก แต่อันนี้มันสิออกหน่วยสีแดงๆออกชมพู จักหน่อย นี่ครับผม ปลูกไว้ทั้งหมด10 กว่าหลุมครับผม10 กว่าหลุมบ่ทันได้เฮ็ดค้างให้ นี่ครับ สิได้หาไม้มาเฮ็ดฮ้านให้อยู่เฮ็ดค้างให้อยู่ ปลูกไว้10 กว่าหลุม11 หลุมนี่แหละครับ นี่ก็เป็นบัก แตงครับ บักแตง ข้าง กำลังขึ้น ปลูกไว้พอได้กินครับผมเหลือกินก็แจกอีกคือเก่าครับผมนี่ก็บักแข้ง บักแข้งพอได้ใส่แกงใส่อ่อมครับผม ไปครับผม นี่ครับ กำลังถอดยอดกำลังงามครับผมกำลังแตกยอดติดแล้วล่ะปลูกได้ เกือบเดือนแล้วครับปลูกได้เกือบเดือนแล้วเนี่ย ขึ้นแล้ว นี่ก็ผักอีหุ่มครับผม ผักอีหุ่มเนื้อ ผักอีหุ่มเนื้อครับผมนี่แต่ว่ามันก็มีหลายต้นอยู่ มีอยู่3ต้นพูนต้นพูนมันออกหน่วยแล้วครับผมต้นอยู่ไกลๆพูน เลยไปพูนมันออกหน่วยแล้ว แต่ต้นนี้บ่ทันออกหน่วยครับผม มาเบิ่งอีกอย่างหนึ่งครับตามมาครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็ดอกแคครับผม บ่แม่นที่เจ้าของดอกครับแต่ว่า อาศัยว่าปลูกได้กิน นี่ก็บักนาว บักนาวอันนี้เอามาย้ายมาใหม่ครับเพิ่นเอิ้นอิหยังบักนาว บักนาวโบราณบ่ เพิ่นเอิ้นบักนาวควายบ่หรือบักนาวหยังบักนาวหน่วยใหญ่ๆออก ขาวๆนั่นครับ นี่แหละครับ ย้ายมาปลูกติดแล้วครับผม ยอดงามแล้วแตกยอดแล้ว งามแล้วครับผมงามแล้ว อันนี้ก็ต้นผงชูรสครับผมเพิ่นว่าต้นผงชูรสหรือว่า คะน้าเม็กซิโก นี่แหละครับ เอามาปลูกไว้พอได้ ใส่อ่อมใส่แกง หรือว่าลวกกินกับผัก ลวกกินกับแจ่วกับหยังเนาะครับเนาะ นี่อีกครับ บักนาวครับผม นี่บักนาว น้องขวัญ บักนาวสร้างน้อย นี่ครับผม ออกลูกดกขนาด เพิ่นว่ามันคือบ่มีน้ำ มันคือบ่มีน้ำ บักนาวว่าซั่นบักนาวบ่มีน้ำว่าซั่นว้าย ผมก็เลยเอาลากสายยางมาใส่ให้ซะ กับเอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมาลง2ขวด3ขวด บักอย่างงามเลยบัดนี้หน่วยดกขนาด อันนี้แก่ไป บ่ทันแก่ อันนี้คือ บักนาวสร้างน้อยครับผม อันนี้เป็น อิหยังอะ มะม่วงหาวมะนาวโห่ว่าซั่นกำลังออกดอกครับผมติดหน่วยแล้วครับตัวนี้ มะม่วงหาวมะนาวโห่ พอได้กินครับผม เป็นสมุนไพรอย่างหนึ่ง อันนี้ต้นของ สร้างน้อย ของน้องขวัญ อันนี้ก็เป็นต้นของผมเองครับผมนี่ ปลูกที่หลังเพิ่นย้ายมาจากหน้าบ้าน ปลูกที่หลัง สร้างน้อยเพิ่นปลูกก่อน เพิ่นก็เลยงามก่อน โอ้ยนี่ครับเหลืองแล้วครับเหลืองแล้วเหลืองแล้ว ได้ประโยชน์แล้วครับนี่ นี่ครับ อันนี้ก็บ่ได้ขายดอกครับแจกเขาอีกคือเก่านั่นล่ะ นาวกระเด็น นี่ครับผม อันนี้ผ้าดำนี่ก็ คุ้มหญ้าครับผมคุ้มหญ้าให้มันตาย คุ้มหญ้าให้ตายแล้วก็ ค่อยสิ โล่ง ตอนนี้ก็ กำลังออกดอกออกหยังเต็มไปหมดครับผมนี่ บักนาว ติดดอกแล้ว เครือไม้เครือหยังขึ้นก็เอาเกี่ยวมาเกี่ยวออกครับผม พอได้กินครับผมใครก็ซื้อเขาแต่ก็ซื้อคือเก่าครับ บางที ก็หลงข้าว เมียหลงข้าวไปซื้ออีกคือเก่านี่ครับ เก็บเห็นเลยครับนี่ นี่ครับบักนาว เพิ่นว่าบ่มีน้ำเอาน้ำใส่ น้ำบักหลายบัดนี้ นี่ ได้แล้วครับ3หน่วยแล้วครับ เฮ็ดลาบงัวเฮ็ดลาบงัวก็ได้เฮ็ดลาบหมูก็ได้เฮ็ดหมูยำส้มก็ได้ครับผม ได้แล้วนี่ใส่ตำบักหุ่งตำบักแตงตำถั่ว นี่ก็บักเขือครับผม บ่แม่นเกิดเองนะครับปลูกไว้แต่หลายปีแล้ว มันบ่ตายครับผมมันคืนขึ้นมา มันฟื้นขึ้นมาได้ นี่ก็บักพริกคือเก่าครับปลูกใส่ วงล้อ รถครับ ขอเพิ่นมา วงล้อรถก็ เอามาฮอดเราก็เอามีดคมๆครับมีดน้อยๆคมๆมากรีดออก กรีดอันนี้มันออกเราบ่ต้องปิ้นหรอกครับมันเมื่อย อย่าไปเฮ็ดยากเอาแบบนี้มันก็ปลูกได้อยู่ บ่ต้องไปปิ้นมันปิ้นมันเสียเวลากรีดออกขุดดินใส่เอาฝุ่นใส่ปลูกได้เลยครับผม ได้กินคือเก่าครับผม บ่ต้องเฮ็ดงามดอก อันนี้ก็เป็นผักอิหยังล่ะนี่ บ่ฮู้ชื่อมันซ้ำแต่กินได้อยู่ครับผมก็ลืมชื่อแล้ว จักผักอิหยังดอกเพิ่นว่า แต่ว่าขายอยู่ในห้างถุงน้อยๆหนึ่ง20 บาทว่าซั่นเพิ่นว่า3-4ยอดเองเพิ่นว่า ก็เอามาปลูก ไว้ อันนี้เมียดอกครับมาปลูกนี่พอได้กิน นี่ก็กะเพราอีกคือเก่าครับผมกะเพรา มีอยู่2แปลง บ่แม่น2แปลง2แถวครับผม โอ้ย วันหยุดสุดหรรษาครับผม พาเบิ่งแปลงผัก แปลงผสมผสานแปลงผักผสมผสาน อันนี้ก็ แปลงกวางตุ้งคือเก่าล่ะครับโอ้ นี่ครับ กำลังงามครับผม ปลูกผสมผสานบ่มีทั้งหญ้ามีทั้ง อิหยังครับมุ่นอุ้ยปุ้ยเลยแต่ก็กินคือเก่าครับผมได้กินคือเก่านี่ครับกำลังออกดอก พร้อมสิได้ ตัด ลวก จิ้มน้ำพริก โอ้ อยากเอาเมือบ้านอยู่ครับนี่แต่ว่ามันติด ไอ้ เชื้อไวรัสระบาดเพิ่นบ่ให้เดินทางก็เลยเอ้า บ่ต้องเดิน อยู่นี่ล่ะ ครับข่า ก็มี ข่าตะไคร้ใบมะกรูดก็มีครับผมใบมะกรูดอยู่ข้างในพู้น ครับผม คลิปนี้ก็ ขอจบไว้แต่เพียงส่ำนี้เนาะครับเนาะลูกอีสานพรานจำเป็นก็ พามาอัปเดตเบิ่งสวนเนาะครับเนาะ อันใดคำบอกคำจาอันใดที่มันบ่ถูกต้องบ่เหมาะสมก็อย่าว่ากันเด้อครับเด้อมันคนเฮาก็ ขอโทษขออภัยไว้ณโอกาสนี้เพราะว่าบางครั้งบางทีมันก็ คนเฮาก็จักสิเว้า อิหยังมันถูกเสมอไปก็บ่แม่นเนาะครับเนาะแต่ว่าผมก็ ไอ้เฮ็ด คลิปนี้ก็เพื่อ ฝากถึงไอ้ผู้ที่ ไอ้บ่ อยากเฮ็ดแต่ว่าบ่ฮู้สิเฮ็ดแนวใดเนาะครับเนาะ ว่าเฮ็ดหยังเฮ็ดแบบใดแหน่มันสิได้ประโยชน์หลายหลายอย่างผมก็ลง เพื่อผู้ใดมักผู้ใดสิไปต่อยอดสิไปปลูกไปหยังก็เอาตามนี้เอา แบบง่ายๆก่อนครับเฮ็ดตามปลูกใส่ล้อรถครับปลูกใส่ล้อยางนั่นล่ะปาดออกแล้วก็ปลูก จั่งใดก็ได้กินครับผม คะน้ากวางตุ้ง ได้หมดครับผมปลูกใส่ล้อยางบักพริก บักถั่วบักแตงได้หมดครับผมปลูกโลด จั่งใดก็ได้กิน คลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงส่ำนี้เนาะครับเนาะ ครับขอบคุณครับที่ชมคลิปครับผม นี่ครับบักนาว ย่างมาก็ได้ย่างเบิ่งสวนก็ได้บักนาวพร้อมครับผม ครับผมคลิปนี้ก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณครับฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อครับเด้อ